เอาแล้วก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kimu Ra กันอีกเช่นเดิมเช่นเคยกันเลยนะครับผม โอเคนะครับผมกลับมาแล้วกับเกม Arena Breakout นะครับผมรอบนี้ก็อีเวนต์มาเยอะมากเลยนะครับผมทั้ง อีกหนึ่งวันนะครับผมจะได้ทำการ แจกเสื้อนะครับ จะแจกเป็นเสื้ออนิเมะนะครับของ Girl Frontline นะครับผม X กับ Girl Frontline เป็นเกมนะครับผม แล้วก็มีอีกกิจกรรมหนึ่งก็คือ เป็นกิจกรรมแจก skin ปืนฟรีนะครับผม แจก skin ปืนฟรี นะครับผมซึ่ง skin ปืนดีๆก็มีทั้งนั้นเลยนะเต็มไปหมดเลยนะก็คือ H4 AK12 แล้วก็มี scope หลายๆอย่างนะครับผมซึ่งผมก็ได้สุ่มไปแล้วประมาณ 40 ครั้งนะครับมันสุ่มได้ 260 ครั้งต่อวันนะครับผมสุ่มไปแล้วแค่ 40 นะครับผมซึ่ง 40 ครั้งผมได้ของทองมาแล้ว1นะครับของม่วงนี่ skin UMP นี่ skin เฟลนะครับผมแล้วก็เป็น skin คิสซูเปอร์วี45นะครับผมเป็นคิส45เวกเตอร์45นั่นแหละทุกคน แล้วก็ของแต่งปืนอะไรปะปนไปประมาณนี้เลยนะครับทุกคน ถือว่าเป็นเกม Arena Breakout เป็น เอาง่ายๆนะครับผมก็คือแจกเหมือนจะแจกชุดใหญ่เลยนะครับผมแล้วก็ถ้าสุ่มได้เหรียญสีทองนี้นะครับผมสามารถนะครับผมเอาไปแลก skin ได้นะครับผมโอเคนะครับผมซึ่งวันนี้เราจะมาชิวๆนะครับผมไม่ได้มาบิ้วมือปงบิ้วมือโปรอะไร เลยนะครับเพราะว่าวันนี้เราจะมา เล่นนะครับผมฟาร์มชิวๆเลยซึ่งตอนนี้คลังผมนะครับล่าสุดอยู่ที่ 53M นะครับทุกคนเงินอยู่ที่49ล้านแล้ว เงินจะ 50M แล้วนะครับผมซึ่งผมจะตั้งใจฟาร์มแบบมาฟาร์มให้มันได้ถึง 50M นะครับผมซึ่งในคลิปนี้ก็น่าจะไม่ถึงเลยแหละครับผมแต่ว่าก็พูดไว้ก่อนนะครับผม <laughs> โอเคมาดูนะครับว่าสถิติซีซั่นนี้ผม หารายได้รวมไปแล้ว18ล้านนะครับผมซึ่งยังไม่เท่ากับ ซีซั่น1ที่ผมเล่นหนักๆนะครับซีซั่น1ผมทำรายได้รวมไปแล้ว 27M นะครับแต่ว่าซีซั่นนี้ ยังไม่ได้เลยนะครับยังไม่เท่านะผมว่าจะกะหารายได้รวมไปสักประมาณ 40M ไม่รู้จะถึงหรือเปล่าเพราะว่ามันเปิดซีซั่นมาตอนนี้ก็ ช่วง เกือบกลางเกมแล้วนะครับช่วงเกือบกลางเกมแล้วเพิ่งเปิดซีซั่นมาตอนนี้ก็ไหลมาเกือบช่วงกลางเกมแล้วเนาะ ไม่รู้ว่าจะถึง 40M หรือเปล่าที่หาได้รวมเนาะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผมซึ่งเซตผมที่จัดไว้แล้วก็ประมาณนี้แหละผมไปฟาร์มมาเมื่อกี้เนาะ ผมไปฟาร์มมาเมื่อกี้ นะครับผมสองตานะครับตาสองตานะ ก็เลยได้มา เป็นปืนอยู่สัตว์นะครับผมโอเค 80,000 นะครับผมเราจะไปในพื้นที่ไร่ 80,000 นะทุกคนไม่พูดพร่ำทำเพลงเลย ไปดูกันเลยว่ามันจะเป็นยังไงเราจะยิงได้หรือเปล่านะทุกคน โอเคมาครับผมมีเพื่อนเราอยู่ซัดตัวหนึ่งแล้วก็พี่จีน2คนนะ เพื่อนเราเอากระเป๋าใหญ่มาเลยนะกะยิงแบบปึ้งป้างปึ้งป้างเลยนะครับ แต่รอบนี้เดี๋ยวเราขอไปฟาร์มกล่องกระสุน2กล่องก่อนนะครับแล้วก็หาที่เล่นซักที่นะ เอาแบบชัวร์ๆเลยนะ จังหวะนี้เราก็ฟาร์มรอเลยนะครับทุกคนไม่รู้ข้างหน้าเป็นยังไงบ้างเหมือนจะเงียบๆนะ มันไปไสวัดวะไม่รู้แหละครับทุกคนเราต้อง ค่อยๆเป็นอุ้ย มาวะ M80 มาแล้วครับ ไม่ใช่กองหนึ่งเนาะเกือบสแต็กหนึ่งนะ ประมาณ24นัด ทุกคน ผมคงเอาไปไม่ได้นะเพราะว่าต้องเหลือช่องไว้ให้ ไอ้แม็กด้วยนะครับทุกคนแมกกาซีนเนาะเอาไว้ช่องนี้แล้วกันนะ เพื่อน mark ตรงนั้นนะครับตรงฮอตกเนาะแสดงว่าตรงนั้นมีคนนั่นน่ะ เราเอาไงดีเราจะกลับไปช่วยเพื่อนไหมหรือว่าเราจะเดินไปบวกคอกม้าเลย แต่เอาจริงผมก็อยากไปบวกคอกม้าเลยนะทุกคนฉะนั้นผมจะเลือกตามใจตัวเองนะ ตายก็ตายกันมันรู้แล้วรู้รอดไปเราไปยัง ไป แม่ วิ่งซัดเลยนะเหมือนว่าตี้ตรง AirDrop ไม่มีเกิด เฮ้ยทำไมมันเงียบจังวะทุกคนเรามาถึงคอกม้าแล้วโอเค
你跑马久了。
ไม่เงียบแล้วสองตัวเลยนะหน้าเรา
这不就漏了吗？
ตายหนึ่งครับทุกคน
去你妈熊猫队！
ใจเย็นครับกลับมาฮิวก่อนกลับมาฮิวก่อน
Enemy detected.
บอกเพื่อนก่อนว่าลบหนึ่งนะ เหมือนเราจะโดนโถมนะทุกคน ผมไม่มีระเบิดเล่นแล้วว่ะเหี้ยไอ้เหี้ยเอาไงดีวะ มันเล็งรอผมแน่เลย มาดิเอามาใกล้ๆดิมา
库亚臭头。
คุณปาไปนู่นว่ะแสดงว่ามันไม่รู้ว่าเราอยู่นี่นะทุกคน เอาละเอาละ
漏老这，漏。
มันไปนู่นแล้วทุกคน มัน2ตัวเลยนี่ว่ะ
出来呀，老弟儿！
บอทอย่าหันมาก็พอนะ
呜，
อุ้ย เชี่ยเอ้ยทุกคน ยูซัดได้ลั่นแค่ตัวเดียว ห่าลากเอ้ย แม่มันนะเนี่ยยูซัดเนี่ยมันเล่นมันนะ ผมโดนอะไรวะโหเข้าหัวเลย RPK อุ้ยมันไปยิงมานะนี่หรือว่าปืนเพื่อนมันวะ เข้าหน้าผมเลยนะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเรายิงตัวแรกไปอ่ะคือ อุ้ย M4 เหรอเนี่ย แม่ ไม่รู้เลยทุกคนมันว่ะเดี๋ยวเล่นอีกสักตานะครับทุกคนตอนแรกว่าจะเล่นปืนอื่นเดี๋ยวขอยูซัดอีกสักตาที่มันสนุกดีว่ะทุกคนขอจัดเซตแป๊บหนึ่ง มาครับผมรอบนี้เกิดใกล้แล้วเดี๋ยวขอไปเปิด201โมเตลบ้างดีกว่า แล้วก็รอเล่นเลยนะรอบนี้เกิดใกล้ครับชิวๆ เหมือนเพื่อนจะไปเปิด201ไหมเอาไม่เพื่อนโดดลงไปข้างล่าง งั้นเราเปิด201เลยแล้วกันนะ มา ของแดงจะออกหรือเปล่า เปิดมาหลายดอกแล้วนะ ไป เปิดมาตอนนี้เหลือ7ดอกสุดท้ายแล้วนะเฮ้ยมาว่ะมาว่ะมีลุ้นว่ะ โอ้ <laughs> เอาแล้ว ได้อยู่ได้อยู่พิมพ์ดีนะ 50,000 เนาะก็ตอนนี้ผมเปิดมาจนคุ้มค่ากุญแจแล้วเหรอทุกคน โอเคเหมือนบอทบอสจะอยู่ข้างบนนะแต่ไม่รู้ว่าอาแจกอยู่หรือเปล่า เราต้องรีบฟาร์มรีบไปแล้วนะ ท้ายฟอร์ 6,000 เลยนะ โอเคทุกคนเราหัก2วะสู้กับบอสมา เดี๋ยวไปตัดที่มันดีๆหน่อย ไปเพื่อน เหมือนคอกม้าจะมีนะ ไม่รู้คอกม้าจะเข้ามาหาเราหรือเปล่าเนี่ย ตอนนี้ขอ reset ผ่าตัดอะไรเรียบร้อยก่อนนะทุกคน เราสู้กับบอสมาเมื่อกี้ กว่าจะน็อกโหบอสแต่ละตัวลูกน้องบอสก็สุดๆเลยนะทุกคนแบบโหเว้ย หมดเกิน เอาเพื่อนเราอยู่นี่นี่หว่า โอเคทุกคนหักอีกแล้วอ่ะ บอสมันจริงๆเลยนะ ขอยัดกระสุนก่อนนะครับ เตรียมตัวไว้ก่อนนะ บอสมันมายิงมันหักอีกแล้วเราเพิ่งเย็บไปเมื่อกี้นะ โอเคครับผมหลังจากที่ผมฟาร์มมาแล้วโอ้โหเงียบมากเลยนะ มัน คมคลามคมคลามแค่ช่วงแรกนะทุกคนไม่รู้ว่าจะโดนดักหรือเปล่านะ แต่ผมไปวิ่งออกเลยแล้วกันนะสวนทางไปเลย ตอนนี้ 20 นาทีที่ผ่านมาแล้วประมาณ 15 นาทีนะครับ ก็ยังไม่มีใครวิ่งมาเลยนะ ฝั่งโน้นเหมือนเขาจะบวกกันต้นเกมนะ แล้วเขาน่าจะเลือกที่จะรอหรือเปล่า เงียบมากเลยนะทุกคน บ้านกลางปะเนี่ย แหมตอนนี้ยูซัสเราไม่ได้ลั่นเลยนะ โอเค อย่างน้อยก็มีระเบิดไว้ให้เล่นนะว่า โอเค ไป ยาวๆนะทุกคน ไม่รู้ว่าเขาบวกกันต้นเกมแล้วเขายังไม่มาหรือเปล่า แต่เราจะไปแล้วนะ ตอนนี้เพื่อนเราอยู่คอกม้านะครับ เขาฟาร์มโมเตลแล้ว เขาก็ไปคอกม้าต่อเลย ซึ่งเราเลือกที่จะมาฝั่งนี้นะ เผื่อจะได้รวยกับเขาบ้างไง เผื่อมันยิงกันไว้แล้วแบบ เหลือตัวสุดท้ายเราก็มาโซ่มันเลยอะไรเงี้ย <laughs> ความคิดแบบนี้ ท่านได้แต่ใดมา ความคิดแบบนี้ท่านได้แต่ใดมาครับท่าน โอเค โอเค รอบนี้น่าจะไม่มีใครแต่เพื่อนเจอศัตรูแสดงว่าฝั่งนั้นกำลังมาพอดี โอเคให้เพื่อนไปครับ รอบนี้ผมออกเลยแล้วกัน ก็ที่ได้มา200,000นะ ฟาร์มอะไรมาได้วะเนี่ย200,000ฟาร์มอะไรมาได้200,000วะ ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคนไป ลีลากันเลยนะ มากับรอบนี้ครับผม วิ่งเข้าโมเตลเลยแล้วกันนะ ไม่รู้ว่าข้างหน้ามีเกิดหรือเปล่า แต่เราไปกันเลยนะ รอบนี้เพื่อนเราก็มาเซตตึงๆกันทั้งนั้นเลยนะทุกคนเซต5เลยนะ เหมือนว่าตรงคอกม้าจะมีตัวเกิดเนาะ ตรงสะพานตรง ทะเลสาบ โอเคทุกคน ข้างหน้าเรามีตัว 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 เห็นหรือเปล่า เมื่อกี้มันวิ่งไปอยู่ อ้าว ตุยซะแล้ว โอเค เฝ้านะครับทุกคน ไม่รู้ว่ามีกี่ตัวนะ โอเค เหมือนจะตัวเดียวนะ ไม่ใช่ตัวเดียวแล้วทุกคนเชี่ยครบที่3ตัว เอาไงล่ะเพื่อน
Enemy detected.
บอกเพื่อนไปก่อนนะว่า3ตัว เหมือนจะมีฟอลตัวหนึ่ง เรารอเก็บทีละตัวก่อนแป๊บหนึ่งนะ ตอนแรกนึกว่ามีตัวเดียวนะ ถ้าตัวเดียวผมซัดเลย ผมไม่กลัวด้วย แต่อันนี้มัน3ไงแล้วเราจูซัดนะ โอเคมันอยู่ห้องข้างหน้าเราครับ เชียตื่นเต้นเลยทุกคนตอนนี้ เพื่อนก็ไม่มาช่วยเราเลยนะ เพื่อนแอบอยู่ตรง MK50 กับ Fault MK50 เหรอ น่าจะใช่นะ
หลังจากที่ผมรอมันนานนี่ผมไม่ไหวแล้ว ผมเลยกั้นใจวิ่งเข้าใส่เลยนะครับทุกคน
โอเคทุกคนมันดักอยู่แล้วอ่ะไม่ โอเคครับทุกคนสำหรับวันนี้ก็ต้องได้เวลาที่เราต้องไปแล้วนะทุกคน <laughs> แม่รอบที่แล้วก็นั่นแหละทุกคนโดนมันดักนะ เหมือนมันรู้ว่าเราอยู่ตรงนี้หรือเปล่านี่ก็ไม่รู้นะทุกคนก็ ตายกันไปนะทุกคนก็ สำหรับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กับผมด้วยนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็น Arena Breakout ใช้บิวบูโปนนะครับผมเป็นของ AEK นะครับทุกคนสำหรับวันนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้แล้วครับผมไปแล้วบ๊ายบาย